สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุขคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลายคือเก่าคือเดิมเนาะพบพ่อสาวหลายในมื้อนี้ก็อยู่ที่เมืองพีนคือเก่าเนาะพี่น้องก็มาหาพี่น้องทางเมืองพีนเนาะครอบครัวที่ทุกข์ยากลำบากเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้มีข้าวหนึ่งแก๊สเนาะพี่น้องมาให้เพิ่นแก๊สนึงก็สิมีสามสิบหกห่อเนาะก็จะเป็นข้าวมานาเนาะเป็นข้าวที่มีวิตามินครบแล้วเนาะสำหรับคนที่ขาดสารอาหารแห้งเนาะเพราะว่า ก็เฮาก็สิซอยเท่าที่กำลังเฮามีเนาะซอยหน่อยซอยหลายก็บ่ว่ากันเนาะก็ซอยเท่าเท่าที่กำลังเฮามีซ้ำที่เฮาซอยได้เนาะก็ยังดีกว่ากินเผือกกินมันเนาะพี่น้องกับครอบครัวเพิ่นก็จะเป็นครอบครัวที่ทางบ้านเพิ่นแนะนำมาว่าจะเป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากเนาะเพิ่นให้แนะนำมาครอบครัวนี้เนาะก็มากับทีมงานคือเก่าเนาะก็มากับสาวกึมเนาะ ก็สิปรับเป็นกล้องหลังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนํกันเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวหลายแน่เด้อถ้าว่าสาวหลายเว้าผิดสาวหลายก็ต้องขอโทษขออภัยเบิดสุผู้สู่คนเนาะก็ขอความกรุณาเนาะพี่น้องมิ่นอย่างสุภาพแน่เด้อพี่น้องเนาะ เฮาก็มาฮอดมาถึงเฮือน ครอบครัวทุกข์ยากแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาฮอดมาถึงอ้ายเพิ่นแล้วสบายดีอ้าย
สบายดี
ชื่อหยังเนาะ
คือ <laughs> สนามไม่ได้
ชื่อเจ้าของหนนะ
ชื่อเจ้านะ
ชื่อก็เอออาแปน
อาแป
เออ
อาแปน
เออแม่นแม่นเจ้า
อาแปรน
แล้วลูกสาวจะเอิญมาพี่ดูค่ะ
สบายเพิ่นก็ได้สัมภาษณ์
เจ้าแม่นไปไหน
มาพี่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 
เอิญมาพี่ลูก
ไปไหนไปไหน
ไอไออาแปรนเนาะ
ไปไหนอยู่
มาไหมลูก
ไออาไออาแปรนนี่อายุจักปี
จักแล้ว
อ๋อบ่จื้ออายุเนาะ
อืมมาจือแล้ว
อ่าอันระหว่างสองหลังนี่อันใดเฮือนอ้ายนี่ หลัง
ล้างได้เฮือนเจ้านี่
แม่น
เออแม่น
บ่หลังใด
ฮะ
ตัวนี้บ่คือตัวนี้
อืมเพื่อนเฮาหมดในซอย
อ๋ออันนี้คือว่าเป็นเฮือนเก่าแล้วก็มากมาเฮ็ดนี่
เออเพื่อนเก่านี่เพื่อนไหม
อ๋อเฮือนใหม่เนาะ
เรือนเก่าเนาะพี่น้อง
มีลูกมีเต้าจักคนนี่
มีลูกจักคนอ่ะ
สาม
สามผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ผู้หญิง
เอิญมาดูค่ะ
ผู้หญิงสองผู้ชาย ผู้เดียว
เอิญมา
เพิ่นก็ย้านกล้องเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
นี่ลูกเพิ่น
บ่เคยเห็นเนาะ
ป้าผู้เนาะ
ไปไหนอ่ะ
แบบบ่เคยมาเนาะบ่เคยแบบอยู่แต่ในบ้านนอกเพิ่นบ่เคยอยู่ในเมืองเนาะ
อือ
แม่นเพิ่นเห็นคนเพิ่นก็สิย้านแตกตื่น
คนก็ยาก
อ่าสบายดีก่อนล่ะ
เขาเฮียนอยู่บ่
น้ำมือสบายดีก่อน อ๋อซื้อยังเอาเอาอย่างนี้อย่างนี้เอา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 
เขาเฮียนอยู่บ่
ยา ยา
<laughs> มีแนวสิให้นี่
เรือนหลังเก่าเพิ่น
ว่าเห็นหน้าว่าใจ หน้า หน้า
เฮือนซานของอ้ายอาแปรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ้ายเพิ่นก็บ่จื้ออายุเนาะ อืมชื่อหยังชื่อหยังมาพี่เอ้ยสิถามนี่ เอาไว้ ชื่อหยังผู้เสื้อแดงนะ
เอาดำเอาดำ
บ่ต้องย้านข่อยมาดี อืมชื่อหยังงำ <laughs> อ๋อสงสัยน้องเพิ่นเว้าภาษาลาวลุ่มบ่ได้เนาะน้องเพิ่นก็สิเว้าแต่ภาษาลาวเทิงเนาะอับไรอับราเนาะสาวหลายก็บ่ค่อยฮู้ดอกเนาะอ่าแต่แต่น้องเพิ่นก็
แต่สั้นบ่สลายว่าบ่เป็น
<laughs>
สบายดีเด้อลูก
เออสาวกึมสงสัยน้องเพิ่นเว้าภาษาลาวลุ่มบ่เป็นเนาะ
แม่นบ่
ก็เพิ่นก็เลยยิ้มอย่างเดียวเนาะ
ซื้อหยังน่ะ
เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นเว้า
บ่ฮู้บ่
เพิ่นเว้าบ่เป็น
บ่เป็นอยู่ละวะ
บ่คือสิว่าเป็นแต่ภาษาลาวเทิงเนาะ
มันยาว
ฟังเข้าใจแต่ว่าบ่เป็นเนาะ
ไม่ใหญ่
น้องเพิ่นก็บ่เคย
แม่นบ่ล่ะ
บ่เคยมีคนมาหาเนาะ
เว้าลาวได้บ่
อยู่แต่ชนบทเนาะก็เวลามีแขกมีคนมาหาเพิ่นก็ย้านเนาะอ่าน้องๆอ้าผู้เนาะพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นของไผเนาะคนเลี้ยงควายคือป๊อดเถอะ
แต่ผู้ผู้ เจอกึมกลับลงสมมุติแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็เฮาขึ้นมาอยู่งูนยังอันนี้เนาะสาวกึม
ลูกก็หลายคนอันนี้เราพลานหินเนาะสถาน
พระลานหินเนาะพี่น้องเนาะก็สิ
กินข้าวกินน้ำก็
เฮือน
สูงอยู่เนาะ
ยังแต่ละมื้อ
ซานก็อยู่ตามพลานหินเนาะ
ไปเปิดกรรมกรมันซื้อ
เมียชื่อมาบ่
เออแม่น
อ้ายชื่ออาแปร
แปนนะแปน
อาแปรน
อาแปน
อืมแม่นเจ้า
เมียชื่อมา
อืมเจ้า
ลูกลูกลูกสามบ่
คือเจ้าเจ้า
จักคนลูกเจ้านะ
เจ้า พุน
บ่อันชื่อหยังแน่ลูกนะ
อ่าอ่าอ่าแพน
อาแพรน
ละแพน
อาแพรน
อาแพ
แวน
ฮะ
ลำแพนแวน
รำแพรนน้ำแวน
เออพันแดน
พันแรน
อ่าแทน
อืมพันแดน
พันแดน
อ่า
เออจ้าจ้า
อาเพนอาแวนพันแรน
แล้วก็ยังอีกผู้หนึ่ง
เพราะฉะนั้นแล้ว
สามคนเนาะสองเนาะ
เออหมด
อืมเมียไปไสมื้อนี่
ลูกเฮานี่
ว้ายเมียไปไสมื้อนี่
ไปทำงานแล้ว
อยู่ไส
เฮือนให้มันเลิด
เฮ็ดเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
ขุดบะหญ้า
ขุดหญ้าเพิ่นจ้างเป็นวันบ่คือเป็นแบบใด
เป็นวัน
วันเท่าเด้อน่ะ
วันห้าสิบ
โอ้วันห้าสิบเดี๋ยวอ้ายเด้เคยไปเฮ็ดบ่
เมียไปทำงานเนาะ
แม่นแล้วจ้ะ
เจ้าแต่ว่ามื้อนี้คือบ่ได้ไปบ่
ปัญหาสิบพัน
ไป
แต่ว่ามื้อนี้อยู่ก่อน
จักเลยเออกูกูคอยบ่เป็นนะ
<laughs>
กูเป็นงานชาวลาว
อ๋ออ้ายฟังบ่ค่อยรู้เรื่อง
จ้ะจ้ะ
โอ้บางคำเพิ่นก็สิฟังบ่เข้าใจเพิ่นก็ตอบบ่ถูกเนาะพี่น้องก็บ่
ว่าภาษา
จ้ะ
ว่ากันเนาะ
ลาวบ่เข้าใจ
จ้ะจ้ะ
แม่นเพิ่นบ่เข้าใจภาษาลาวปานใดเนาะ
สลาวอยู่นี่ว่าใส่แต่ภาษาชนเผ่าบ่ให้
จ้ะ น่าเลยหรือว่าตรังเลย
<laughs>
ตรังเลย
เออมาแปลภาษาให้เราแหน่
ตรังเลย
มาแปลภาษาให้เรา
เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเข้าใจเราถามไปบางคำเพิ่นก็ตอบบ่ตรงคำถามเนาะเพราะว่าเพิ่
อืม
ตรังเลยยัง
นก็สิเว้าแต่ภาษาชนเผ่าของเพิ่น
อายุเพิ่นก็ประมาณ
ถามเรา
อายุก็ประมาณสี่สิบห้าสิบ
ถามเราว่า
ถามมันสลาจะถามว่าได้กินแล้วบ่เข้าใจ
ถามว่าอะหยังวะ
ญาติอ่อนละตรังเลย
อืม
ถามว่าเราบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่เราน่ะอ้ายๆมาอยู่ข้างนี้มานั่งนำใกล้เราพี่อันนี้จะเป็นคนแปลภาษาเนาะ
ตรังเลยยัง
แม่นเพิ่นผู้คนนำผู้คนพามาเนาะ
อืมแม่นๆทำแปลภาษา
เฮา เฮาถามเราว่าเราน่ะบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกนำเมียแล้วบ่เราอยู่หยังมื้อนี้น่ะหรือว่าทันได้ไปบ่
เมียตรงปะตะเวียก
ตื่น
เออชื่อชื่อซะตรงนี้
จื้อ
เออเราว่า
จื้อไปให้
บ่ได้บ่ได้ไปมื้อนี้เพราะว่าดำนาแล้วแหละ
โอ้นาเราดำแล้วแล้ว
โดย
เรามีนาจักไร่
สิบปัว
จิตเปลือก
สิบให้นะ
สิบไร่แล้วบัดนี้ได้จักสอบปีหนึ่ง
อืมให้น้อยนะ หมูหมอ
หมอ
ที่กระสอบ
บัตรปัดซอ
มีหกสอบนะ
สิบให้ได้หกสอบ
ผู้ว่าให้ โดยโดย
ก็คือว่ามันบ่งามเนาะ
โอ้ยพูดถูก
โดยแม่นแหละบ่มีผู้สิใส่เพอดิน
อ๋อ
เราขุดเอาแล้วเนาะ
บ่งาม แม่นขุดเอาบ่มีเงินสิสิ
อืม คือว่าส่วนหลายทั้งบ้านนี่บ่ค่อยมีคนมีรถไถว่ามีแต่ใช้แรงเสียมจกขุดเอาบ่
จ้าง บ่รถไถมีแต่ไถแบบเวลาดำเพิ่นก็บ่มีรถไถเลย
อ๋อ อ๋ออันนี้คือจะเป็นครอบครัวที่ลำบากที่สุดเนาะ
มีแต่ขุดเอา
ใช้อึดข่าวไหว
ก็อุดอึดเลยแต่เฮาเนาะ
โอ้ข้าวข้าวหกสอบซะกึม
บ่มีบ่มีข้าวกินเลย
ลูกสาม
ขาด
ลูกสาม
คน ข้าวหกสอบบัดปีหนึ่งบัดนี้
กล้ามาสิ
บ่แม่นหกสอบข้าวสารเนาะ
ไปก่อน
เออบ่ไป
เป็นหกสอบข้าวเปลือกเนาะอา
เต้เต้
อืม
เต้
ลูกคนพี่น้อง
แซมวาดนายก อันไหนความเจอครับ
พอแล้วจะเอาได้ลูกอย่างนี้หรอบ่ ยาวจะได้ลูกกินยาคุ้มเด้อบัดนี้เด้อ
บอกเมียแล้วพุ่นได้
เออเจ้าแล้วกันวางแผนนำกันแล้วผัวกับเมียนะจะลูกแล้วบ่ได้ลำบาก
อืม อืมแม่นแหละเพราะว่าเอาลูกหลานก็เลี้ยงบ่ได้บ่กุ้มแล้วแม่นน่ะ
มันทุกข์ยากแม่นบ่คุ้มเขา
เจ้า
อืมต้อง
แล้ว
ไปหา
แม่
บัดนี้ เวลาข้าวบ่พอกินเนี่ยไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ใช้ชีวิตประจำวันน่ะ
จอบหมอ
ไปหาหยังบัดนี้อ้าย
เมื่อตะกุมเนี่ยกันเต้าจะเจือนั่นจ้ะ
ทูดเจ้าเจ้า
เจือรับจ้าง
โอ้นำใช้เพื่อรับจ้างด้วย
อืมมีแต่ไปรับจ้างนั่นแหละ
คือว่าสุขศาลาก็มีอยู่แม่นล่ะวะ มีแต่ว่าคะแนนว่าสุขศาลามีไปซักยาเด้อ
มีและสุสลาอย่าง
ให้เพิ่นไปซักยา เขาเฮียอยู่บ่ลูกเจ้านี่
นั่นแน่นก็
เข้าเข้าอยู่เข้าอยู่บ้านนี้
โอ้แนะนำให้ลูกเรียนหนังสือเด้อ
คือว่าอยู่บ้านนี่มีปหนึ่งฮอดปห้าบ่อ้าย
โดยโดยแม่น
โอ้ก็ดีอย่างเนาะ
ถามอ้ายเราก็บ่จักหยังเนาะเพิ่นว่าภาษาลาวบ่ค่อยเก่งบ่
แม่นเลย
ฟังบ่ค่อยรู้เรื่องเนาะบาง
เอ
เพราะว่า
คำก็
อ
ย้อนการศึกษานั้นบ่ได้เนาะ
อ๋อ
มีแต่เว้าภาษาลาวคันว่าผ่านโรงเรียนก็ต้องเว้าภาษาลาวนะก็ได้
โอ้ถ้าไผก็ได้เข้าโรงเรียนจั่งสิเว้าภาษาลาวได้
เออแม่นๆ
แม่นแม่น
โอ้ อันนี้จะจะเป็น
ส่วนหลายปานนี้จักจักเปอร์เซ็นต์แบบว่าบ่เข้าเรียนบ้านอ้ายนี่
โอ้ย
ระดับเก้าสิบ
หลายเนาะ
เพราะเพราะว่าแม่นแหละ
เปอร์เซ็นต์พู้นบ่
ระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ
บ่เข้าเรียนเนาะ
้
อืม พอรุ่นนั้นก็โรงเรียนบ่อยู่บ้านก็บ่มีเนาะรุ่นเขาน้อยนี่
อ๋อ
ต้องย่างไปเรียนอยู่จุดซุมน่ะซะสี่หลักพุ่นย่างเอารถรถสิขี่ไปก็บ่ได้เนาะ
เออ เออ
ถ้าว่าไผบ่ใจนี่คือแบบคร้านเรียนนี่แม่นบ่เรียนเนาะ
เพราะบ่มีเด้ แม่นแหละ
มันไกลเนาะ
เพราะว่าผู้ใดก็บ่มักเรียนน่ะก็ไปพุ่นก็มีแต่ลักลีตามทางนั่นแหละบ่ฮอดโรงเรียนซ้ำ
<laughs> หลักลีตำทาง โดย
อ๋อ
อืมนั่นแหละ
อ่า
แล้วอ้ายเพิ่นนี่เคยเคยอดข้าวอยู่บ่แบบว่าบ่มีข้าวกินนี่อดนี่
เคยอดเคยเอาดอยตะบนจ่าบิเคยบ่
คือกันตุนตุนจะ
<laughs> แม่นแหละเพราะว่าบ่มีแนวกินก็ต้อง
ในลูกไม้กินลูกไม้
หาหน่อไม้แทนกินหน่อไม้แล้วก็
เออ
อดเคยอดข้าวจักมื้อนี่อ้าย
ข้าว
สอง
บางก็อาทิตย์
อดน้ำ
สองสามมื้อแล้วเออ
หนึ่งก็มีสองสามมื้อก็มี
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์หนึ่งก็มี
บ่มีข้าวกิน
อืม
บ่ได้กินข้าวนะ
กินลูกไม้
อืมแม่นแหละ
กินหน่อไม้
กินหน่อไม้
กินน้ำไม้
อ
กินมัน
แทน
บ่บ่เจ็บกระเพาะบ่อ้าย
า แม่นกระเพาะบ่ขึ้นบ่กินหน่อไม้
ขึ้นคือกันแล้ว
อื
เวลาเจ็บก็เจ็บนั่นแหละ
ม
จิบ
อ๋อ
คือกันแล้ว
มันเคยเนาะเจ้าเนาะ
อืมเคยแล้วเพราะว่า เคยกินหน่อไม้ตลอด
เซากึ่มเคยได้ยินแต่แม่เว้าเนาะคนทางนี้เพิ่นสิกินกอยกินมันเนาะสลายเคยได้เพิ่นว่าชุดหัวมันหัวกอยกิน
อืมแม่นแหละเพราะว่ายามนี้สิเริ่มสิเริ่มขุดก้อย
อ๋อกินกอยกินมันบ่
อึดหิวเนาะให้มันหิวพอบ่คือว่าแหละ
แม่นแหละ โอ้
พอแถวนี้สิบ่คือทงเพียงได้พี่น้องมีแต่ให้มีแต่แบบว่าอันผู้นะให้หน้ามันสิน้อยแถวนี้นะ
เคยอดข้าวเป็นสามมื้อสี่มื้อเป็นอาทิตย์เนาะ
อืม
แม่น
อ้าเถอะ
อยู่ตักดอกมัน
แต่ต้นทุนสาร
บ่แปลกใจเด็กน้อยที่ว่าเพิ่นมักขาดสารอาหารเนาะเรื่องเนาะสลายเนาะเพราะว่ากินแต่หัวกอยหัวมันเด้
อยู่ตัก
อืมแม่น
แบบว่าขาดสารอาหารขาดวิตามินขาดไอโอดีนบ่ได้กินครบห้าหมู่
หมอละที่เฮาเอาเอาเข้ามานำมาแจก
ขนาด กินข้าวก็ยังกินบ่อิ่มเนาะ
แม่น
แม่นแหละเจ้าจ้า
หนึ่งบ่ได้รับสารเข้าบ่ได้รับวิตามินโปรตีนธาตุเหล็กหยังหยังมันบ่ได้มีเด้
หลายอย่างเพราะว่า
มัน เขากินแต่หัวมันหัวกอยเด้กินหน่อไม้เด้สลายเด้สลาย
แม่นขนาดข้าวก็ยังเป็นอาทิตย์เนาะบางเทื่อเพิ่นอดข้าวเนาะ
แม่นหั่นเด้ หั่นเด้ หั่นเด้เวลาเพิ่นก็เพิ่นปุ๊บพุ่นเอ้า
อ๋อพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ปุ๊บโอ้ยเอ้าพุ่นลี่เอ้าพุ่น
เวลา เวลาเราเว้าแล้วเพิ่นก็สิอยากฟังเนาะแต่ว่าเวลาจับกล้องหาก็แล่นหนีเนาะ
พุ่น ลี่ เวลา เจ้าก็หันเลยไปลี่แซวแต่งสุดๆเอาอยู่รถเนาะ ก็สิกินได้โดนเติบได้เด้อต้มต้มคือข้าวเปียกก็ได้
เจ้าจ้า
มันจะมีสารอาหารครบ
เจ้าจ้า จ้า
ถ้ามีผักก็เอาผักมาใส่
กึ่มก็ได้
ต้มหรือว่าหุงเนาะแล้วแต่
มามอบข้าวแก๊สหนึ่งเนาะ
เจ้า
เป็นข้าว ที่ว่า เสริมวิตามินหยังเนาะ
แม่นวิตามินมีวิตามินมี
อ้ายเพิ่นไปเอาข้าวอยู่รถเนาะ
ใส่อาจารย์เพิ่นสิเมื่อยอาจารย์แมวลืมมาซื้ออาจารย์อาจารย์ก่อนสะแพง
นี่แล้วให้เพิ่นก่อนเนาะ
กายขอซองเบิ่งเฮือนนี่เด้อ
ให้อัน
อืมเอาไว้เพิ่น
เราไปย่อเขามาก่อน
ไปแล้วบ่บ่มีมันนะ
ตัว
เอาแก๊สหนึ่ง เด็ดทงอันนี้นะ
อืมนี่เนาะพี่น้องเฮือนซานของเพิ่นเนาะอันนี้ก็จะเป็นหลังก้อนเนาะอันนี้จะเป็น อ่าเนาะพี่น้อง เครื่องใส่เพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะตามที่เราเห็นนี่เนาะเฮือนซานของเพิ่น กะทั้งคนทั้งนี้เพิ่นก็สิเว้าภาษาลาวลุ่มบ่ค่อยเป็นเนาะสิบ่ได้ภาษาลาวปานใดเนาะเพราะว่า กะคนส่วนหลายคนเรียนนี่สิน้อยสุดเนาะส่วนหลายจะมีแต่คนบ่ได้ร่ำได้เรียนเนาะเพราะว่าสมัยก่อนก็บ่ค่อยมีคนเรียนปานใดเนาะ อ๋อบ่บ่ต้องหนีบ่ต้องหนี อืม น้องๆเพิ่นก็เขินเขินเวลาเราแพนกล้องใส่ก็เนาะแกก็น่ารักอีกแบบเนาะพี่น้องเพราะว่าเด็กน้อยชนเผ่าเนาะก็เป็นตาฮักตาแพงเนาะเพิ่นก็บ่ได้มีพิษภัยหยังเนาะแต่เพียงแต่เด็กน้อยแบบบ่ฮู้เนาะแบบเห็นแขกคนมาก็สิย้านสิตื่นเนาะ อ่าเนี่ยบ่แล่นบ่แล่นบ่แล่นล้ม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  อืม ฝนสิตกหามเจ้าล่ะพุ่นพุ่นพุ่น อืม แต่ละคนเนาะก็สิเพิ่นน้องๆเพิ่นก็ถามน้องเพิ่นก็อยากสิเว้านำเฮาเนาะก็ยิ้มยิ้มแต่ว่าเวลาเฮาถามนี่ก็ อ่าเพิ่นบ่ได้ภาษาลาวเนาะ ก็สิได้แต่ภาษาลาวเทิงอ้าแต่ว่าน้องผู้เสื้อแดงนี่จักเป็นจั่งใดเนาะเขินๆนะพี่น้อง จ๊ะเอ๋ <laughs> หันหน้ามาหันหน้ามาบ่ต้องอาย เฮือนเจ้าบ่นี่เข้าไปนอนบ่นี่ฮะ นี่บ่ อ้าวหัวยังบัดนี่ เออเข้าไปนอนบ่เฮือนน่ะเข้าไปดูฮะโอ้ อ้าเธอ เอานะแม่นี่นี่เข้าไปนั่งในเฮือนไป อันนี้ก็จะเป็น เป็นคล้ายๆโพนเนาะพี่น้องกับบ่แม่นเป็นงูนหินเนาะอันนี้ก็เนาะมันก็สิสูงๆเนาะเป็นงูนหินเนาะ ก็ครอบครัวเพิ่นก็สิประมาณนี้ก็มีเด็กน้อยในหมู่บ้านเนาะก็มาดิ้นนำลูกนำหลานเพิ่นเนาะ
คันถามไปทางคู่กับไปทางทางยางเนาะพี่น้องว่าบ่ได้ลำบากขนาดนี้พี่น้อง
ลูกเพิ่นเองก็สิมีสามคนเนาะ
แต่มาแถวนี้คือลำบาก
ก็ทางสาวกึมก็ได้มอบข้าวให้อ้ายเพิ่น อ้าย
ฝากพี่น้อง
อ้ายเอ้ยลืมชื่อเพิ่นเนาะพี่น้องหนึ่งแก๊สเนาะแก๊สหนึ่งก็สิมีสามสิบหกห่อเนาะก็จะเป็นข้าวมีวิตามินเนาะพี่น้อง
เขาที่มี
ก็เป็นข้าวสำเร็จแล้วเนาะที่เป็นข้าวแบบอบแห้งเนาะที่มีอาหารมีหมูมีหยังเนาะ
อบแห้งมาแล้ว ห้ามเอาทิ้ง และมีสารไอโอดีนอยู่ในนี้และมีวิตามินมีผักอบแห้งครบ เอาไปต้มรับประทานได้เลยห้ามเอาไปทิ้งตัวนี้นะหลายคนบ่ฮู้ว่าเอ๊ะอันนี้คืออีหยังเป็นสารอาหารเป็นโปรตีนเป็นวิตามิน
มันบ่แม่น บ่แม่นขี้เหงื่อเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ที่เอาไปหุงต้มกินได้เลยเฮ็ดให้ลูกเฮามีสารอาหารที่ครบสมบูรณ์ตามที่ร่างกายเฮาต้องการเนาะอันนี้เพิ่
อ่า
จ้า
นผลิตมาจากไก่ได้ ไก่ได้ที่ผลิตข้าวนี่นะ อืม
แก๊สหนึ่งนี่สิกินได้จักมื้อนี่อ้าย
อยู่
มีสามสิบหกห่อสามสิบหก
ได้แล้วทำกัน
ได้บ่เดือนหนึ่ง
ได้แล้ว
ข้าวนี่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา นี่เพื่อ
สิประมาณนี้เนาะทางครอบครัวของอ้ายเพิ่นเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะ
เขาถ่ายรูปในจ้าแค่บัน
ที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามาติดตามรับชมคลิปสาวหลายเนาะถ้าว่าสาวหลายเว้าผิดเว้าพลาดสาวหลายก็ต้องขอโทษขออภัยเบิดสุผู้สุคนเนาะก็สิถ่ายคลิปให้ยาวบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮาก็ย้าน ฝนฟ้าตกเนาะเพราะว่ามันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะก็สิถ่ายให้เห็นสั้นๆเนาะ เพราะว่าเฮาก็มาเฮาย้านฝนฟ้าตกเขาก็ย้านแจกบ่เบิดเนาะเพราะว่าเฮามาช่วงหน้าฝนมันก็สิยุ่งยากแน่เนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะสาวลายก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ไว้พบๆกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะ อันเท่าเดียวไปพุ่นก็จะเป็น ผู้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้สาวลายสิขอจบไว้ส่ำนี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ สบายดีและสวัสดีเนาะ